ตัวกระเทียมเนี่ยกินดิบๆเลยนะ ประมาณ 5-7 กลีบ ถ้าเปรียบเทียบเป็นน้ำหนักนะ เอาผลแก่ของกระวานเนี่ยค่ะ ผลแห้งเนี่ยเอามาตากก่อน เอาไปบดให้เป็นผง แล้วก็ตักเอามา 1 ช้อนครึ่งถึง 3 ช้อนชานะคะ ถ้าเปรียบเทียบเป็นน้ำหนักก็คือประมาณ 1-2 กรัม เอาชงกับน้ำอุ่นแล้วรับประทาน เราจะใช้หัวหรือเหง้าแก่สด ที่จะมีรสขมและขื่นเล็กน้อย ขับลม แก้ปวดมวนท้อง แก้บิดนะคะ บำรุงน้ำนมนะ เราจะใช้หัวกระทือเนี่ยประมาณหัวแม่มือนี่เนาะ เราเอาสองหัวแม่มือ แล้วเราก็จะเอาไปย่างไฟ พอสุกแล้วเราจะเอาไปตำกับน้ำปูนใส คั้นเอาน้ำอะมารับประทานตอนที่เรามีอาการ สำหรับใครที่ไม่มีกระทือ แล้วก็ไม่อยากกินกระเทียม ลองกระชายไหม รสเผ็ดร้อนขม แก้ปวดมวนท้อง แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ เราใช้เหง้าและรากครึ่งกำมือ ถ้าเปรียบเทียบเป็นน้ำหนักสด 5-10 กรัม น้ำหนักแห้ง 3-5 กรัม เราจะเอาไปต้ม เอาน้ำเนี่ยมาดื่ม